สำหรับคลิปนี้จะเป็นศึกตัดสินระหว่างตัวละครใหม่เชฟที่มีอัตราการได้เพียง 1% กับตัวละครใหม่ทีวีแมนอัปเดตที่มีอัตราการได้เพียง 0.01% ว่า 2 ตัวนี้หากลง map ไก่ ตัวไหนจะสามารถใช้เวลาได้น้อยกว่ากันในการจบ map นี้ มาดูกันสิว่าตัวไหนจะเหนือกว่ากันแน่ ไปรับชมกันเลยครับสำหรับคลิปนี้เกิดขึ้นจากความสงสัยครับว่าระหว่างตัวละครใหม่เชฟกับทีวีแมนร่างใหม่เนี่ยสองตัวนี้ตัวไหนจะใช้เวลาในการลงดันไก่นะฮะเร็วกว่ากันครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะฮะเพราะว่ามีคนบอกว่าเชฟเนี่ยสามารถแลกทีวีแมนตัวใหม่ได้ทีวีแมนตัวใหม่สามารถแลกเชฟได้นะครับแต่สำหรับผมนะฮะความ rare เนี่ยทีวีแมนเหนือกว่าครับเพื่อนๆคิดว่าตัวไหน rare กว่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลง2รอบและดูซิว่าตัวไหนนะฮะจะสามารถจบได้เร็วกว่ากันครับเดี๋ยวเราจะเล่นแค่เชฟและทีวีแมนเลยนะเกมแรกเราเล่นเชฟเกม2เราเล่นทีวีแมนครับมาดูซิว่าตัวไหนเอ่ยที่จะสามารถจบได้เร็วกว่ากันครับไปลุยกันเลย ลงไก่ลงไก่ จัดไป เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเล่นนะฮะแค่ตัวละครเชฟอย่างเดียวนะฮะเรามาถึง wave ที่ 45 แล้วครับใช้เวลาไป 24 นาทีนะฮะมาดูซิว่าจนถึง 50 เนี่ยมันจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ อัพให้เต็มเลยกด skip ยาวได้เลยไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลงให้หมดก่อนนะฮะปึ๊บปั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 ๊บบางทีเห็นวิ่งออกมาเยอะนี่ก็กลัวเหมือนกันนะว่ากลัวว่าเราจะไม่สามารถจะต้านทาน <laughs> พวกหัวส้วมได้นะฮะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าต้องปิดสคริปต์หรือเปล่า ผมว่าไหวแหละลงเยอะขนาดนี้แล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะ อัพให้เต็มแล้วก็ลงอีก อ่ะลงไม่ได้ละ โอ้ยเลือดไหลเป็นน้ำท่านผู้ชมครับเยอะมากฮะ สงสัยต้องขายแล้ววะ ต้องขายฟักทองแล้วขายปั๊บขาย1ตัวแล้วก็วาง แถวๆนี้แล้วกันปั๊บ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 ไหวหรือเปล่าอุ้ยหลับเลยหลับยาวเลย และในที่สุดก็50แล้วฮะ ไหวปะเนี่ย50แล้ว50แล้ว50แล้ว โอ้โหไอตัวหลับเยอะมากท่านผู้ชม ตัวหลับเยอะมากแหมกันสตันเราไม่ไหวนะฮะเอาดิ ต้องได้แหละต้องได้แหละบอสมาแล้วด้วย ขาย ขาย ขายเลยแล้วกลับมาอัพ โอ้โห อัพไม่ได้ฮะ <laughs> ตังค์ไม่พอ ผมว่ายังไงก็ผ่านครับ ผ่านอยู่ละ โอ้โห เอฟเฟกต์ตะการตามากฮะ โอเค ตอนนี้เหลือแค่บอสครับ และอัพเต็ม ปั๊บ ใช้เวลาไป 27 นาที น่าจะเกือบ 30 นาทีมั้ง ใช้แค่ตัวละครเชฟนะฮะ โอ้โห และขยันใช้ skill จังเลย เลือดเหลือแค่1 ล้านน่าจะไม่นาน โอ้โห เจ็บอะเจ็บ เจ็บ เจ็บมาก โอ้ย โอ้ย เอียบเรียบร้อย ใช้เวลาไป 28 นาทีครับ ทางด้านของตัวเชฟนะฮะ โอเค รอบต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้ตัว TV Man กันครับ ดูซิว่าจะใช้เวลานานสักแค่ไหนนะฮะ และตอนนี้นะฮะเราก็ย้ายมาเล่นฝั่งของ TV Man ร่างใหม่ครับ ผมคิดว่าคงแพ้ทางด้านของเชฟแล้วฮะ เพราะว่าใช้เวลาไป 34 นาทีแล้วนะฮะ ทางด้านของตัว TV Man เนี่ย damage แรงกว่าก็จริงครับ แต่มันยากมากนะฮะในการที่จะเอาตัวนี้มาวางในสนามนะฮะ ต้องฟาร์มเงินพอสมควรและอัพเนี่ยแพงมากครับ เพราะงั้นแล้วนะฮะเป็นเอกฉันท์เลยว่าตัวเชฟดีกว่านะฮะตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมเลย เพราะว่าตัวเชฟเนี่ยพออัพเต็มเนี่ย damage จะอยู่ที่ 8,000 เลยนะฮะแต่ทางด้านของ TV Man นะฮะอัพเต็ม damage จะอยู่ที่ 14,000 นะฮะแต่มันอัพยากมากเพราะว่าใช้เงินเยอะนะฮะเพราะงั้นแล้วถามว่าโหดไหมเรื่อง damage โหดกว่าแน่นอนครับแต่ไม่แนะนำให้มาเล่นระยะยาวนะฮะถ้าจะเล่นระยะยาวเนี่ยก็ต้องมีตัวอื่นมาร่วมด้วยนะครับแต่ถ้าจะเล่นแค่ TV Man อย่างเดียวเนี่ยผมมั่นใจเลยว่ายากมากครับที่จะผ่านครับ ดูดีเล่นมานะฮะ wave ที่ 45 นะครับเพิ่งได้แค่ 4 ตัวนะฮะและอัพไม่เต็มทุกตัวด้วยท่านผู้ชม ผมอัพเต็มไม่ได้ถ้าอัพเต็มคือไม่ลงตัวอื่นนะแพ้แน่นอนนะฮะ มาเดี๋ยวจะลองอัพเต็มสักตัวหนึ่งนะครับผมจะไม่ลงละผมจะเล่นแค่4ตัวดูซิว่า4ตัวนี้นะฮะจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าแต่ผมกลัวไม่ผ่านมากเลยว่ะ <laughs> ไม่กล้ากด auto skip เลยนะฮะไม่กล้ากดเลยกลัวว่าถ้ากดไปแล้วเนี่ยมันจะออกมาเยอะและจะไม่ไหวกันนะครับ ดูซิจะเก็บตังค์ถึง 20,000 ไหม เราจะสามารถอัพเต็มได้หรือเปล่านะครับ โอ้ค้าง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  ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเดี๋ยวน่าจะไหวแล้วมั้ง damage แรงอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะอัพไม่เต็มแต่ damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ 11,700 เลยนะ 0.3 วิอะโจมตีอะน่าจะแรงใช้ได้อยู่แหละนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ wave 47 แล้ว เล่นเชฟชิลมากครับเล่นตัว TV Man เนี่ยโอ้โห <laughs> เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ไปยาวๆครับไปยาวๆยาวๆไอ้พวกนี้ไม่คณามือหรอกเพราะว่าอัพ damage เยอะแล้ว ยาวๆไป เอาไว้ไกลอุ้ยค้างค้างค้างใกล้ 20,000 แล้วอ่ะ 20,000 แล้วอัพเต็มไป1ตัว เฮ้ยได้อยู่ ตอนนี้มีทีวีแมนอัพเต็ม1ตัวแล้วนะฮะ อุ้ยหลงกด auto skip ยาวชิบหายแล้ว โอ้ ลืมปิด รอดปะเนี่ย ต้องรอดแหละต้องรอดแหละต้องรอดแหละอย่าให้มันรอดไปได้นะค่ายหมดนะผมลืมปิดสคริปต์เมื่อกี้นี้ชิบหายละ เอาให้ได้เอาให้ได้ อย่าให้มันรอดไปได้ เฮ้ยไม่นะ อย่าให้มันรอดไปได้ เฮ้ย รอดไปหนึ่งครับ โหเลือด300,000เลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เชฟ ต้องให้เชฟช่วยครับ ต้องให้เชฟช่วยเลยแบบนี้โถทีวีแมนนายเสียชื่อเลยเนี่ยเชฟช่วยเนี่ย ไหวปะ ไหวปะ อ้อหลับ ไม่ ไม่ เรียบร้อยครับ ทีวีแมนนะฮะเล่นตัวเดียวนะฮะไม่สามารถที่จะผ่านได้อะมันบริหารเงินไม่ไหวอยู่แล้วทุกคนฮะกว่าผมจะวางเนี่ยแต่ละตัวนะยากมากท่านผู้ชมครับสรุปนะฮะลงด่านไก่นะฮะมีเชฟเล่นเชฟนะครับ <laughs> ดีกว่าเยอะไอทีวีแมนเนี่ยเอาไว้ act อย่างเดียวก็พอแล้วนะฮะ ย้ำนะว่าคลิปนี้นะฮะเราเล่นแค่ตัวละครตัวเดียวนะฮะเดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าทำไมพี่ไม่ลงตัวนั้นล่ะทำไมพี่ไม่ลงตัวนี้ล่ะฟังนะครับเพราะว่ามันจะมีคนชอบดูคลิปไม่จบนะฮะเกมแรกเราเล่นแค่เชฟเกมที่2เราเล่นตัวทีวีแมนนะครับเดี๋ยวแม่งจะไม่รู้เรื่องกันนะฮะเดี๋ยวพี่ก็ลงตัวนั้นสิพี่ลงตัวนี้สิผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมงงมากสรุปคือในคลิปเนี่ยผมพูดไม่เข้าใจหรือคนดูมันซื่อบื้อวะ <laughs> นะฮะโอเคมาก่อนจบคลิปนะฮะผมได้กล่องไก่มา12กล่องเดี๋ยวเราเปิดเล่นเลยดีกว่านะครับเปิดเล่นเลย โอเคไม่มีเชฟเหลือ2กล่องปึ๊บให้ตัวทองออกบ่อยจังเลย เหลือกล่องเดียวปึ๊บโอ้ไม่มีเชฟครับคือเชฟนี่ออกยากมากนะเอาจริงๆนะผมมาฟุกเปิดได้นะฮะช่วงนั้นนะครับออกยากมากเลยนะเอาละครับผมท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ